สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา ให้ดูสิ่งที่ ทำในวันนี้ จะให้ทุกคนทำ จากที่สองคลิปแต่ อยู่คลิปเดียว ที่สครับบัน นะ เราเป็นไข้ เราติด เป็นไข้นะแป๊บนึงนะ เราเป็นไข้อุ้ย เราติดคูฟีเวอร์ แปะ นี่ อันที่เราแปะเสร็จเรียบร้อย ก็จะกลายเป็นแบบนี้ เป็นแบนๆ แล้วเราได้ตัดแบ่งไปนิดนึงเดี๋ยวเราให้เพื่อนด้วย อันนี้เดี๋ยวเราแปะตอนกลางคืนแล้วก็เอาไป เล่นต่อ แต่ว่าจะแบ่ง ให้ แม่กับพ่อเล่นด้วย เราแค่ตัดแบ่งกับเพื่อนเราออกมานิดเดียวเพื่อนได้เยอะมาก นี่สิ่งที่เราแช่น้ำไว้ สามชั่วโมงก็ได้แล้วนะทุกคน สามชั่วโมงก็จะเป็นพองสุดแล้วนะสามชั่วโมง ชุบ ชุบ ก็จะได้ประมาณแบบนึง ตั้งกล้องแป๊บ โอเคคง ไม่ตก สามชั่วโมงก็จะได้ประมาณนี้ อุ้ย อะไร วะ โอเคสามชั่วโมงก็จะได้ประมาณนี้นะ ตรงผ้าก็คือผ้า แต่ตรงที่มันเป็นแปะ มันมีลายลาย ที่แปะ มันจะ ออกมาตรงนี้เห็นไหม มันจะเป็นหนอน เยลลี่ ดิบดิบ เด้งดึงเด้งดึง นี่ ดึงดึงเด้งดึงเด้งดึง ดึงดึงเด้งดึงเด้งดึง เปียกหมดเลยอ่ะ ขอลองจับดูหน่อยนะ เด้งดูนะทุกคนตับตับตับ ตัดเฮ้โอ้โห What the hell me ตัดโอเคใช้เสื้อตัดแล้วกัน ตัดไม่ได้อีก ทรมานมาก เฮ้ย ตัด ก่อน ได้กิวกันเลย โอเค ก็แช่ไว้สามชั่วโมงก็คือ <coughs> จะได้สุดแล้วนะนี่อีกหนึ่งอันก็จะ <coughs> ก็จะเอาแปะคืนนี้เลย แล้วก็ตอนเช้าก็จะเอาแช่น้ำแล้วพอเลิกโรงเรียนก็กลับมาดูแล้วก็ถ่ายคลิปกัน เรามาแค่นี้เดียวแบ่งกับเพื่อน เพราะว่าอีกอันเราก็มีเพื่อนขอด้วยไม่บอกชื่อ ชึบ ชึบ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  เพื่อนบอกว่าเอาที่มันใช้แล้ว ได้หรือเปล่า ไม่ติดไข้หรอ ไม่ติดหรอกเออ ให้ล้างให้สะอาดด้วยนะ ล้างให้สะอาดแล้วค่อยมาใส่น้ำ เป็นเยลลี่ของจริงเลยทุกคน เยลลี่ เยลลี่เราใช้เป็นกลิ่น มิ้นท์ เยลลี่ ใช้เป็นกลิ่นมิ้นท์นะทุกคน กลิ่นมิ้นท์ สีเขียว ดอกมะลิหรือว่าดอกจำปีดอกมะลิหรือว่าดอกจำปี เราก็จะแช่ไว้อีกหนึ่งคืนแล้วมาดูกันว่ามันจะ ฟูได้เยอะอีกกว่านี้อีก ไหม โอเค ปากไปเลยปะปากแตกเหรอ แช่ไว้ วางตรงนี้แล้วกัน โอเคก็นอนที่หนึ่งกบ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย บาย รักทุกคน แป๊บ ปีดิ อ๋อ